หน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ประเทศนอร์เวย์เมืองหนาวค่ะ สวยงามมาก เห็นสวยงามอย่างนี้แม่เพ็ญก็เลยอยากจะถ่ายมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนให้ได้ชมไปด้วยกันค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ
ถ่ายบรรยากาศให้ชมบรรยากาศรอบสนามกอล์ฟค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย เมืองนอร์เวย์เป็นประเทศที่สวยมากๆ ป่าสนคลุมด้วยหิมะขาวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ จากสีเขียวเป็นสีขาว สวยงามมาก ดูจากตานี้รู้สึกว่าจะสวยกว่าในภาพนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟหน้า หน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราน่ะเล่นไม่ได้เราถึงได้ไปเล่นข้างในค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นประตูเข้า